โควิด สิบเก้า พิโรเวียเนี่ยก็มีสามารถรักษาได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับผู้ที่อาการหนักส่วน วัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ฉีดๆกันไปเนี่ยฮะ สามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นป้องกันตายได้แต่ป้องกันติดไม่ได้วิธีการดีที่สุดตอนนี้ คือต้องเว้นระยะห่างทางสังคมและสวมหน้ากาก ซึ่งล่าสุดอังกฤษกลับประกาศให้มีการสวมหน้ากากอีกครั้งนโยบายการเปิดประเทศในฝั่งของสหภาพยุโรปกำลังวุ่นวาย ปิดล็อกดาวน์ก็เจอการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นสภาวะเศรษฐกิจฝั่งยุโรปกำลังร่วงอย่างต่อเนื่องในไทยตอนนี้ห้ามแปดประเทศเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ามีมาตรการในการป้องกันเพียง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เรื่องโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกาหรือโอไมครอนยังคงเป็นประเด็นร้อนๆฮะ ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับแล้วก็กำลังสร้างปัญหาไปทั่วโลกในขณะที่เหตุการณ์แปลกๆหลายเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้น เริ่มต้นฮะ หญิงชาวจีนอารมณ์ร้อนฮะสาด ชาใส่ไรเดอร์รปภไม่พอใจส่งอาหาร ไม่ถึงที่นะครับปรากฏการณ์บนสื่อสังคมออนไลน์คลิปหญิงสาวจีนรายหนึ่งโกรธจัดฮะสาดเครื่องดื่มใส่ไรเดอร์และเจ้าที่รักษาความปลอดภัยที่พัก ในมาเลเซียหลังไม่พอใจพนักงานส่งอาหารบริการไม่ถึงห้องพฤติกรรมที่เรียกเสียงวิจารณ์อย่างกว้างขวาง ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์นะครับได้อัปโหลดวิดีโอเป็นภาพ <coughs> ผู้หญิงที่สาด ชาโบบานะครับใส่เจ้าที่รักษาความปลอดภัยและไรเดอร์พร้อมเขียนบรรยายว่าฉันได้รับวิดีโอ หนึ่งในตอนเช้าและหวังว่าจะเป็นบริษัทของเรานะครับในการแถลง รายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะเป็นเรื่องแปลกๆขึ้นที่เกิดขึ้นในต่างประเทศในขณะที่ โมนิครอนนะครับปรากฏว่าระบาด ข้ามพรมแดนต่างชาตินะครับเข้าประเทศไปแล้วทั้งหมด สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกรวมทั้งไทยฮะ ไอ เอ ที เอ รวมทั้งองค์การอนามัยโลกวิตก ระดมปิดพรมแดน นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าโตเกียวรายงานว่าสั่งห้ามนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าจาก สี่สิบสี่ ประเทศ นะครับกังวล นะครับวิตกจาก ไอ เอ ที เอ นะครับและองค์การอนามัยโลกนะครับหลังจากที่โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่โอมิครอน นะครับเกิดระบาด นะครับส่วนจะ ส่วนมะนิลายกเลิกการเปิดประเทศ รับนักท่องเที่ยวที่รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่การกำหนดจะต้องเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคม ซี เอ็น รายงานว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นซูมิโอะนะครับโอคิชิดะนะครับแถลงนอกทำเนียบนายกรัฐมนตรียืนยันว่ามาตรการที่ออกใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์นั้น เลวร้ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในขณะที่ฟิลิปปินส์ก็กลับมาเข้ม ห้ามผู้เดินทางเจ็ดชาติยุโรปเข้าประเทศถึงกลางเดือนธันวาคม นะครับสกัดโควิด สิบเก้า โอไมครอนนะครับฟิลิปปินส์นะครับยกระดับมาตรการคุมพรมแดนนะครับสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดชาติยุโรปลงในบัญชีแดง ห้ามเดินทางเข้าประเทศจนถึงกลางเดือนธันวาคมหลังจากที่แบนผู้เดินทางจากเจ็ดชาติแอฟริกาไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับโควิดสายพันธุ์ใหม่ฮะโอไมครอนเนี่ยยังคงแพร่กระจายอย่างต่อเนื่องไปหลายประเทศ โดยพบผู้ติดเชื้อยืนยัน สิบสาม คนในเนเธอร์แลนด์รวมถึงเดนมาร์กแคนาดาออสเตรเลียประเทศละสองคนล่าสุดคณะทำงานด้านรับมือโควิด สิบเก้า ของฟิลิปปินส์ได้ประกาศใช้มาตรการการเดินทาง อีกเจ็ดชาติยุโรปได้แก่ออสเตรเลียสาธารณรัฐเช็ก ฮังการีเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมออสเตรเลียโดยห้ามผู้เดินทางจากประเทศเหล่านี้เข้าประเทศตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคม เพิ่มเติมจากคำสั่งแบนผู้เดินทางจากแอฟริกาใต้บอตสวานานะครับแล้วก็มิ มานิเนีย ซัมซิมบับเว เลโซโทแล้วก็เอสวาตินีและก็โมซัมบิกที่ประกาศไปก่อนหน้านี้รัฐบาลมะนิลายังชะลออนุญาตการให้ชาวต่างชาติบางกลุ่มที่ฉีดวัคซีนเดินทางเข้าประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม นั่นหมายความผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศทุกคนไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ก็ตามหากมาจากกลุ่มประเทศในบัญชีแดงหรือเคยพำนักอยู่ในประเทศเหล่านี้ภายในระยะเวลา สิบสี่ วัน จะไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าฟิลิปปินส์ รักษาการโฆษกประธานาธิบดีได้มีการระบุในถ้อยแถลงดังกล่าว ในขณะที่อิสราเอลนะครับก็มีการประกาศปิดประเทศนะครับไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติผวาโควิด สิบเก้า โอไมครอนนะครับแม้ฉีดวัคซีน นะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกก็ตาม อิสราเอลงดรับต่างชาติเข้าประเทศ และมอบหมายให้หน่วยงานข่าวกรองนะครับทำหน้าที่ค้นหานะครับติดตาม นักเดินทางที่คนที่เดินทางเข้าแดน ที่พบการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โอไมครอนซึ่งถือว่าเป็นคำสั่ง แบนการเดินทางที่เข้มงวดที่สุดของชาติที่มีอัตราการฉีดโควิด สิบเก้า เป็นอันดับต้นๆในขณะที่สิงคโปร์มาเลเซียนะครับขออภัยมาเลเซียฮะถูกต้องฮะผ่อนปลนข้อจำกัดระหว่างการอนุญาตฉีดคนฉีดวัคซีนเข้าประเทศได้ไม่ต้องมีการกักโรค สิงคโปร์และมาเลเซียผ่อนปรนนะครับข้อจำกัดการเดินทางในพรมแดน ภาคพื้นที่พลุกพล่านนะครับที่สุดเพียงหนึ่ง แห่งหนึ่งของโลกนะครับหลังจากที่กำหนดมาตรการเข้มงวดมาระยะเวลาสองปียี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากันยายนพฤศจิกายนที่ผ่านมา อนุญาตให้คนฉีดวัคซีนบางส่วน ข้ามชายแดนระหว่างกันโดยไม่ต้องมีการกักโรค นะครับในขณะที่เป็นเหตุการณ์แปลกตา ประธานาธิบดีของเช็กแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีใหม่ผ่านตู้กระจกหลังติดโควิด สิบเก้า ครั้งที่ไมลอสซีแมนประธานประธานาธิบดีของสาธารณรัฐเช็กนะครับแต่งตั้งปีเตอร์เฟียลา นะครับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเขานั่งอยู่ภายใต้ตู้กระจก นะครับ อะคริลิกโดยมีบรรดาเจ้าที่สาธารณสุขสวมชุดป้องกัน เพื่อเชื้อโรคฮะกลุ่มตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าร่วมอยู่ด้วย นะครับหลังผู้นำรายนี้ติดโควิด สิบเก้า เป็นบวกตั้งแต่ช่วง ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ซีแมนมีผลตรวจโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เป็นบวกตั้งแต่ต้นสัปดาห์ทั้งก่อนหน้านี้ไม่นานต้องเข้ารักษาตัวยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นเวลานานจากอาการป่วยหนัก ที่ไม่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ปัจจุบันอยู่ระหว่างการฟื้นฟูณที่พัก ของประธานาธิบดีในเมืองลานีตะวันตกของกรุงบรักส์นะครับก็เป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น อีกเหตุการณ์หนึ่งประธานาธิบดีเดือดนะครับป่วยแอฟริกาใต้นะ โดนทั่วโลกแบนนะครับเดินทางไม่ชอบธรรมจากความกังวล โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ไม โอไมครอนนะครับ ซีเลีย ลามาโซ ฟานะครับประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้ประณามการห้ามเดินทางที่ทั่วโลกบังคับใช้ นะครับกับประเทศของเขา และบรรดาชาติเพื่อนบ้านท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะครับตัวกลายพันธุ์โอไมครอนระบุผิดหวังอย่างยิ่งในการเคลื่อนไหว ที่เขาใช้คำจำกัดความว่า มันเป็นความไม่ชอบธรรมและเรียกร้องให้ยกเลิกสั่งแบนดังกล่าวอย่างเร่งด่วนนะซึ่งก็ไม่มีใครเอาด้วยในขณะที่หนุ่ม ยูกันดาปรากฏว่าหิวฮะ ตั๊กแตนแทดตั๊กขออภัยตั๊กแตนทอดตั๊กแตนทอดนะฮะ ขายบนเครื่องบินทำเอาสายการบินงานงอกเลยทีเดียวนะครับ กลายเป็นคลิปไวรัลฮะที่ชาวเน็ต วิจารณ์กันแซ่ดเลยทีเดียวเมื่อหนุ่มรายหนึ่งฮะหิ้วตั๊กแตนทอดขึ้นไปขายบนเครื่องบิน ยูกันดาแอร์ไลน์แถมมีผู้โดยสารแห่ซื้อเพียบ นะครับขณะที่สายการบินงานเข้าถูกตรวจสอบและเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องถูกพักงานหลายรายเลยทีเดียว คลิปดังกล่าวเห็นว่าชายคนหนึ่งหิ้วถุงสีฟ้าใบใหญ่ ซึ่งภายในบรรจุตั๊กแตนทอดของกินเล่นฮิตของชาวยูกันดา โดยชายได้ขายให้กับผู้โดยสารในชุดราคาละ หนึ่งหมื่น ลิง ลิชลิงหรือประมาณ เก้าสิบสี่ บาท ชาวเน็ตส่วนใหญ่คอมเมนต์วิจารณ์ว่าชายคนนี้ ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเสื่อม และกระทรวงโยธาธิการและคมนาคมของยูกันดาก็ได้สั่งพักงาน พนักงานสายการบินที่ปล่อยให้นำตั๊กแตนทอดขึ้นไปเร่ขาย นะครับหนุ่มต้นเรื่องชื่อว่ามูบิรูพรนะครับได้ร่อนหนังสือขออภัยต่อสายการบินและกระทรวงโยธาธิการที่ก่อความวุ่นวายขึ้นและยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะสร้างความเดือดร้อนแล้วก็เหตุการณ์ ล่าสุดปรากฏว่า ยูกันดาแอร์ไลน์ได้ทีพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสประกาศว่าจะพิจารณาเพิ่มตั๊กแตนทอด ลงในเมนูอาหารสำหรับเที่ยวบินทั้งในภูมิภาคและต่างประเทศก็เป็นความชาญฉลาดของสายการบิน ในขณะที่โฆษก นะครับยืนยันเจ้าชายเจ้าฟ้าชายชาลส์ไม่เคยตั้งคำถามเรื่องสีผิวนะครับโอรสของแฮร์รี่กับเมแกน โฆษกของเจ้าชาย ชาลส์นะครับมกุฎราชกุมารของอังกฤษนะครับออกมาปฏิเสธข้อมูลในหนังสือเล่มหนึ่งที่อ้างว่าพระองค์ทรงเคยตั้งคำถามเป็นการส่วนตัวกับคนใกล้ชิดว่า ลูกของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนจะเกิดมาผิวสีอะไร นะครับข้อมูลดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นจากหนังสือโดยคริสโตเฟอร์แอนเดอร์เซนซึ่งวางขายตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับและท่านก็บอกว่านี่คือสิ่งที่เรื่องเรื่องที่ถูกแต่งเติมขึ้นมาไม่มีประโยชน์ที่จะชี้แจงต่อไป โฆษกของเจ้าฟ้าชายชาลส์นะครับได้สัมภาษณ์กับสื่อบา เบโดสนะครับซึ่งพระองค์จะเสด็จไปร่วมพิธีเฉลิมฉลองเปลี่ยนประเทศ สู่ระบอบ สาธารณรัฐนะก็เป็นอีกการปกครองหนึ่งในขณะที่ฮ่องกงฮะปรากฏว่ามีการเจอ ยาไอซ์เหลวสิบสองกิโล มูลค่าสี่สิบสามล้านบาทนะครับ ซุกกุ้งแช่แข็งจากประเทศไทย ศุลกากรฮ่องกงฮะยึด เม็ด แอมแมทแอมเฟตามีนยาไอซ์ <coughs> ในรูปแบบของเหลวมูลค่ากว่าสิบล้าน ดอลลาร์สหรัฐ ขออภัย สิบล้านดอลลาร์ฮ่องกงนะครับราวสี่สิบสาม ล้านบาท นะครับซึ่งถูกซุกซ่อนอยู่ในกุ้งแช่แข็งที่ส่งมาจากประเทศไทยเมื่อยี่สิบหกพฤศจิกายน นะครับวันนี้อ่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องขออภัยฮะเจ็บคอในขณะที่สสนิวซีแลนด์นะครับปั่นจักรยานไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลเองตอนตีสอง นะครับอีกรายหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวของพลังของแม่ที่ชื่อจูลีแอนเกเตอร์สส นิวซีแลนด์จากพรรคกรีน เกิดปวดท้องจากคลอดลูกตอนตีสองแต่สิ่งที่เธอทำได้คือกระโดดขึ้นปั่นจักรยาน ไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองฮะซึ่งหลังจากที่โรงพยาบาลลิงนั้นได้ สี่สิบห้านาทีลูกสาวเธอก็ลืมตาดูโลกตามเวลาท้องถิ่น นะฮะ เกนเตอร์นะฮะได้โพสต์ข้อความทาง Facebook ไม่กี่ชั่วโมงว่าข่าวใหญ่ สามนาฬิกาสี่นาทีเช้านี้เราสองคนได้รับการต้อนรับสมาชิกใหม่ ในครอบครัวฉันไม่ได้ตั้งใจว่าจะปั่นจักรยานไปคลอดหรอกนะแต่มันเกิดขึ้นจนได้เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเรียนหุ้นส่วน นะครับว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า โอไมครอนตอนนี้ที่ อดีตประธานที่ประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้ออกมาโวยวายเพราะว่าประเทศของเขาเสียผลประโยชน์ นะครับที่แต่ละประเทศสกัดกั้นไม่ให้คนที่เดินทาง จากแอฟริกาใต้ เข้ายังประเทศของตัวเองเริ่มต้นในฝั่งของยุโรป ตอนนี้เรื่องของการเปิดประเทศในหลายประเทศนั้นต้องยุตินะครับเป็นการชั่วคราว นะครับที่ไหนจะมีกำหนดเปิด ก็ต้องมีการหยุดนะครับเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังย่ำแย่ลงได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งในเชิงสถิติก็วันที่สี่ธันวาคมผมเคยเรียนไว้หลังสิบเก้าธันวาคมกาสูงสูง มากันเต็มๆนะวันนี้ก็คงเห็นชัดแล้วนะฮะหนักกว่าเดิมนะครับวันที่สี่วันที่เก้าธันวาคมหนักขึ้นไปอีกนั่นหมายความว่าทั้งภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่มีสายพันธุ์ใหม่กำลังเกิดการแพร่ระบาดเพราะจนถึงขณะนี้ฝั่งยุโรปยังแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้การกลายพันธุ์ เป็นสงครามไวรัสนะฮะที่เกิดขึ้นแน่นอนฮะต้องการที่จะขายวัคซีนเป็นสำคัญ พวกเราอยู่ในประเทศใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องระวังตัวเองให้มากเพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องของมหาอำนาจ นะครับที่กำลังสู้กันเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับการแก้ไขและป้องกันที่ดีที่สุดองค์การอนามัยโลกย้ำเตือนนะครับว่ายารักษา โควิด สิบเก้า พิโรเวียเนี่ยก็มีสามารถรักษาได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับผู้ที่อาการหนักส่วน วัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ฉีดๆกันไปเนี่ยฮะ สามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นป้องกันตายได้แต่ป้องกันติดไม่ได้วิธีการดีที่สุดตอนนี้ คือต้องเว้นระยะห่างทางสังคมและสวมหน้ากาก ซึ่งล่าสุดอังกฤษกลับประกาศให้มีการสวมหน้ากากอีกครั้งนโยบายการเปิดประเทศในฝั่งของสหภาพยุโรปกำลังวุ่นวาย ปิดล็อกดาวน์ก็เจอการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นสภาวะเศรษฐกิจฝั่งยุโรปกำลังร่วงอย่างต่อเนื่องในไทยตอนนี้ห้ามแปดประเทศเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ามีมาตรการในการป้องกันเพียงพอนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พีเลือดเนื้อแลกเอา ลบลบลบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดิน ถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสารซ่านเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไปรบให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน